ได้แล้วเอา
อ้าวทำงานที่นี่เหรอ
ไม่อะเราเป็นเจ้าของร้าน
ไปได้แล้วจะกิน
โอ้ยไม่อยากจะยุ่งหรอกจ่ายตังค์ยังอ่ะ
โอ้ยกินเสร็จแล้วค่อยจ่ายไปไป
จ่ายจริงนะ
เฮ้ยเบื้อกตามแผน
ไปดิ แอบไว้หน่อยซ่อน
หนังยางเสร็จแล้วตามด้วยผม ปล่อย
เฮ้ยต๊อดเดินสำรวจแถวนี้หน่อยเปิดเส้นทาง
เออเผื่อไถ่ตังค์จากแถวนี้ได้
เฮ้ยกล้ากลัวว่ะเดี๋ยวโดนเล่น
เฮ้ยมากับเรานายอย่าไปกลัวดิ
กลัวทำไมเบือกท่าน้ำ
ตอดป้ายรถเมล์ ไปกันไป
น้ำไหลสักทีจะได้ขายของซะมั่งโอ้ไม่ได้ขายมาตั้งหลายวันเงินทุนหมดแล้วขายลูกชิ้นปลาระเบิดไปก่อน คนก็คงจะสงสัยทำไมลูกชิ้นปลาระเบิด ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย มีใครรู้ก็บอกหน่อย ลูกชิ้นปลาลักบี้เราก็มีทุนเท่าไหนก็ขายมันแค่นั้นแหละ
ตาเอ๋เพื่อน love
แหม รู้งานเลยนะน้ำไม่ไหลไม่เห็นหัวเลย
เฮ้ยพูดอะไรอย่างนั้นอ่ะเพื่อนคนเขามีธุระ
หัวไม่เคยเห็นยามเพื่อนเดือดร้อน
ลอยมาแต่หัวก็กระสือสิ
เฮ้ย
ตกใจ ใจเย็นๆมันคุยกันได้
วันนั้นอะนะถ้าไม่ได้อ้วนเอาข้าวมาให้อะข้าอดตายเลย
จริงเหรอ
ก็เออดิเอาตัวรอด
ก็บอกว่าติดธุระ
น้ำมันต้องท่วมนะทอดพวกเนี้ย
เฮ้ยเมื่อมีร้านขายของแถวนี้ด้วย
ข้ามถิ่นมาแถวนี้จะโดนเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ใครให้รู้จักบ้างตอสป้ายรถเมล์
เฮ้ยนายมีฉายาแล้วเหรอ นายคุมรถเราคุมเรือเออได้
ตอดป้ายรถเมล์
เบื้อกท่าน้ำ
เออถ้าวันไหนไม่มีน้ำเป็นท่าอะไรอ่ะ
โอ้โธ่ มาพูดอะไรเนี่ย
โอ้ยป้าหิวแล้วอ่ะ
มีตังค์เหรอ
ไม่มีอ่ะแต่ตอสมีแผน ตามมา
สู้หน่อยพ่อหลานตัวอ้วนเรา
ป้าขายอะไรอ่ะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดละจ้า
ลูกชิ้นเป็นทหารเหรอครับถึงปลาระเบิดได้
ปลาได้จริงๆเหรอป้าลูกชิ้นอ่ะ
โอ้ยอย่ามากวนฉันเลยลูกชิ้นน่ะมันชื่อลูกชิ้นปลาระเบิด
ก็นั่นไงผมถามว่ามันปลาระเบิดได้เหรอ
โอ้ยโดนกวนตั้งแต่เปิดร้านเลยเนี่ย
เฮ้ยเบิร์ดอย่าไปกวนป้าเขาเลย
รีบๆทอดมาเลยครับพวกเราหิว
ไปไป
จะสั่งกี่บาทนะจ๊ะ
10 บาท2ถ้วยป้า
อย่างน้อยยังมีลูกค้าช่างมันเถอะเป็นแม่ค้าก็อย่างนี้แหละเจอลูกค้ากวนประสาทเยอะแยะ
เฮ้ยต๊อดนายมีแผนอะไรเราไม่มีตังค์นะเฮ้ย
โอ้ยก็ใส่ร้ายไปดิหนังยางมา
เออได้เตรียมมาอยู่ เออผมเริ่มยาวแล้วมัดก่อน
ทำอะไรนะ
ก็ให้เอาหนังยางมามัดผมไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่เอาหนังยางใส่ในถ้วยลูกชิ้นให้มันดูสกปรก
โธ่แล้วก็ไม่บอก
ส่วนข้าจะดึงเส้นผมใส่ลงไปส่วนเองเอาหนังยางลงไป ฮ่าฮ่าได้แล้ว
ข้าก็พร้อมแล้ว
สุกแล้วจ้าลูกชิ้นปลาระเบิด ถ้วยละ10 บาทจัดไป จะสั่งคนละ20ก็ไม่ได้เปิดบินทั้งที ได้ละ2ถ้วย
อุ้ยของตัวแสบนี่
เฮ้ยนั่นมันเจ้าอ้วนเจ้าถิ่นนี่
แค่วิ่งผ่านไปจะไปสนใจอะไร
เจ้าอ้วนเอ้ยเอาไปส่งทีลูก
อุ้ยคุณย่าครับอย่าไปขายเขาคนไม่ดี
เอ้า เขาเป็นลูกค้าเรานะลูก
ก็ได้ครับ
ถือดีๆนะครับ
ครับ
เฮ้ยจะใส่ร้ายลูกค้าได้ยังไงเนี่ยฮะ
ได้ละเอา
อ้าวทำงานที่นี่เหรอ
ไม่อะเราเป็นเจ้าของร้าน
ไปได้แล้วจะกิน
โอ้ยไม่อยากจะยุ่งหรอกจ่ายตังค์ยังอ่ะ
โอ้ยกินเสร็จแล้วค่อยจ่ายไป
จ่ายจริงนะ
เฮ้ยเบื้อกตามแผน
ไปดิ แอบไว้หน่อยซ่อน
หนังยางเสร็จแล้วตามด้วยผม
คุณย่าขาวันนี้ขายอะไรคะ
ทำอะไรกัน
อย่ายุ่งได้ไหมคนกำลังจะกินลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นปลาระเบิดจ้ะหนู
โอ้ยของกินสกปรกมีหนังยางด้วย
โหเส้นผมก็มีไม่ได้มาตรฐานเลย
อย่างนี้ต้องฟ้อง
ยังไงก็ต้องฟ้อง โอ้โหเป็นเส้นเลย
โอ้โหหนังยางเส้นเบ้อเริ่มเทิ่มขายได้ยังไงเนี่ย
จริงเหรอเมื่อกี้ฉันใส่ถ้วยยังไม่มีเลย
จะไม่มีได้ยังไงครับมาดูกับตา
คุณย่าไม่ระวังเหรอคะให้เส้นผมกับหนังยางร่วงลงไป
โอ้ยเนี่ยคุมผ้าอยู่เห็นไหมมันจะลงไปได้ยังไง
มาเลยมาด่วนเลยมาชี้แจงตรงนี้
โอ้ยอย่างนี้จะโดนฟ้องไหมเนี่ย
คุณย่าแย่แล้วต้องโทรบอกคนมาช่วย
ไหนอยู่ไหนคะ โอ้ยเราไม่ทันระวังนะเนี่ยเส้นผมกับหนังยางมันหล่นไปได้ยังไงเนี่ยฮะ
คุณย่าครับเกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
เส้นผมกับหนังยางมันร่วงไปในถ้วยลูกชิ้นลูกเอ้ย
พวกเธอแกล้งย่าเราหรือเปล่า
โอ้ยของมันเห็นคนพ่อ
จะไปใส่ร้ายทำไม
ฟ้องอย่างนี้ต้องฟ้อง
โอ้ยใจเย็นๆหลานฉันพูดไม่ได้คิดเพราะยังเด็กอยู่
คุณย่าครับอย่าไปยอมพวกนี้แกล้งเรา
หยุดไปเลยเจ้าอ้วน เดี๋ยวย่าเคลียร์เองเดี๋ยวเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
ไม่ได้การไม่ได้การโทรด่วน
ใจเย็นๆนะเพี้ยน เอ้ายายปุกกี้โทรมาทำไม
ยำโลรับสิ
ฮัลโหลมีอะไร
เออยำโลอยู่ไหนอะ
อยู่ห้องนางเป็ดมีอะไร
ตินโดนแกล้งโดนใส่ร้ายเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรออย่างนี้ต้องมีเรื่อง
ต้องมีมันต้องมี จริงดิรีบลงมาเร็ว
เออเดี๋ยวข้าลงไปเดี๋ยวนี้แหละ
เร็วๆหน่อยนะ
เออลงไปเดี๋ยวนี้แหละ เร็วดินางเป็ด
อยากมีเรื่องเต็มทน
ถึงเวลาให้มันกล้าหน่อยนะเฮ้ย
โอ้มีเฮ
สรุปยังไง
สองคนนี้เขา
หยุดเลยเดี๋ยวย่าเคลียร์เองเอาอย่างนี้แล้วกันนะจ๊ะสองถ้วยเนี้ยกินฟรีฉันไม่เก็บตังค์
คุณย่าคะ
หยุด ไม่ต้องพูดเดี๋ยวเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่
ก็แค่นั้นหนังยางผมจะได้เอาออก
โอ้ยมาช้าจริงเลยเกิดเรื่องแล้วเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยปุกกี้ไม่ชอบ
ตาเบือกกลับถือว่ายอมให้กันแล้วกัน
รอบหน้าก็ทำให้สะอาดหน่อยนะ
จำไว้
คุณย่าครับย่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลย
ย่าก็ว่างั้นแหละแต่มันเป็นไปแล้วนี่ลูกเสียแค่สองถ้วยยังดีกว่าเราโดนปิดร้านนะลูก
หนูว่าเขาแกล้งแน่เลยครับย่า
ป้าร้านนี้นะ หลอกง่ายจริงๆเลยหลอกนิดหลอกหน่อยก็เชื่อ
แผนเนี้ยใช้ได้ยาวๆไปเตรียมตัวกลับบ้านกันรอเรือ
ไป
อ้าว เขาไม่มาทางเนี้ย
ก็เองไม่โบกเขาล่ะเบือกเอ้ย
เออกินไปก่อนแล้วกันระหว่างรอ
เออครึ่งชั่วโมงมาลำสบายละงานเนี้ย
คราวหน้าใช้หนังยางกับผมไม่ได้แล้วอ้วนมันเริ่มรู้
อยู่ในหัวตอสหมดแล้ว
เจ้าแรกก็ไม่ได้เงินเลย
คุณย่าไม่ต้องเครียดนะคะหนูตามเพื่อนให้แล้ว
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหน ฮะยำโลว่าไง
ก็มาด้วยกัน
อยากมีเรื่องจริงๆวันนี้ฮะใครโกงเพื่อนรักฉันว่าไงฮะยำโล
ก็บอกว่ามาด้วยกันไง
เหตุเกิดที่ไหนคะย่า ชี้แจงให้เอลนิดฟังหน่อยเดี๋ยวไปเคลียร์ให้
รู้เรื่องแล้วเหรอจะไปเคลียร์เขาเนี่ย
เรื่องมีอยู่ว่า อะไรอะปุกกี้งง
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้จำสองคนที่ไถ่ตังค์ได้ไหม
เออจำได้มีอะไรอ่ะ
มันแกล้งเอาเส้นผมกับหนังยางเอาไปใส่ในลูกชิ้น
แต่เราไม่มีหลักฐานนะเจ้าอ้วน
คุณย่าทำอาหารสะอาดจะมีได้ยังไงอันนี้หนูเชื่อ
ใช่ไหมปุกกี้
ไม่รู้ปุกกี้งง
หรือว่าย่าทำร่วงลงไปเอง ก็น่าจะเป็นไปได้นะลูก
ไม่จริงค่ะย่าพวกนั้นชอบเอาเปรียบคนอื่น
ขนาดพวกหนูยังโดนไถ่เงินเลย
จริงไหมปุ๊กกี้
ไม่รู้ค่ะปุกกี้ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
จะรู้สักเรื่องไหมเนี่ยฮะ
แม่หนูเลยค่ะ หนูรู้อย่างเดียว
พวกเรามานี่ รอบหน้าเราต้องเตรียมแผนประชุมรับมือกับพวกมัน
ว่าไงเจ้าอ้วนแผนว่าไง
มารวมมันก่อน คือว่าแผนยังไม่ได้คิดอ่ะ
โอ้
เฮ้ยก็มันยังไม่ได้คิดจริงๆอ่ะ สนุกไหมคะเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
โดนใส่ร้ายอาหารสกปรก
เส้นผมและหนังยาง
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครใส่หนังยางลงไปในถ้วยลูกชิ้น
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย